สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Jo Malone ค่ะ Blossom Collection ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Blossom Collection ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ประกอบด้วยน้ำหอม สี่ ตัวด้วยกัน ระหว่างนี้นี่ขอฉีดตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ตัวแรกนี่ก็คือ Red Hibiscus นะคะ เป็นดอกชบาสีแดงนะคะ อยู่ใน Intense Line ตัวที่ สอง ก็คือ Yellow Hibiscus โดดเด่นด้วยดอกชบาสีเหลือง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัฐฮาวายด้วยนะคะ ฮาวายเนี่ยนุ้ยเคยไปอยู่มาปีครึ่งนะคะ ส่วนอีก สอง ตัวเป็นตัวที่relaunch ออกมานะคะ ก็คือ Nashi Blossom ดอกแพร และอันที่ สอง ก็คือ Frangipani หรือว่าดอกลีลาวดีค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วย Red Hibiscus ก่อนนะจ๊ะ นุ้ยขออ่านโน้ตตาม Fragrantica นะคะ คือถ้าไปดูโน้ตของ Jo Malone เนี่ยจะมีอยู่แค่ประมาณ สาม ตัวเท่านั้น ใน Fragrantica เนี่ยเขาจะมีเพิ่มขึ้นมาด้วย อ่า top note จะมี Mandarin Orange ก็คือส้มนะจ๊ะ Middle Note จะมี Jasmine Sambac หรือว่ามะลิซ้อน Ylang Ylang ก็คือดอกกระดังงานะคะ และ Hibiscus นุ้ยอยากถามเพื่อนๆว่าดอกชบามันมีกลิ่นด้วยเหรอ Base Note จะมีวานิลาค่ะ ซึ่งเป็นตัวเด่นของอันนี้เลย และใน Fragrantica บอกว่ากลิ่น Red Hibiscus เนี่ยมีความคล้ายกับ Armani Sì Fiori ที่โด่งดังค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายนุ้ยจะมาบอกนะคะว่าคล้ายแค่ไหน Red Hibiscus เปิดมาความเป็นส้มเนี่ยไม่ได้โดดเด่นนะนึกว่าส้มจริงแล้วมันแค่เพิ่มความอมเปรี้ยวเบาๆ แต่ความเป็นดอกไม้กับวานิลาเนี่ยค่อนข้างชัดในตอนเปิด กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหนักอุ่นนิดนึง คือเขาอยู่ใน intense line เพราะฉะนั้นก็ต้องยกให้เขาก็คืออันนี้เรียกว่า intense จริงๆนะคะ เหมาะกับตอนกลางคืนมากกว่า แล้วอากาศเย็นๆนิดนึง ได้กลิ่นความมันๆเหมือนถั่วหน่อยๆอยู่ในเนี้ยอืมซึ่งเขาไม่ได้list เอาไว้อะแต่ดมแล้วนึกถึงถั่วบวกกับวานิลามะลิ แล้วก็กระดังงารวมๆกัน คือไม่ได้มีอะไรเด่นออกมาเป็นพิเศษ เอากลิ่นถั่วอัลมอนด์เนี่ย เรียกว่าถั่วอัลมอนด์ละกัน ไม่แน่ใจว่าถั่วชนิดไหน แต่มันมันๆนะนะ เออ มันก็จะขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะ ซึ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับกลิ่นนี้ จริงๆ ตรงนี้นุ้ยฉีดสี Fiori ไว้นะคะ นุ้ยจะไม่ขอฉีดเพิ่มละกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นจะตีกันมากเลย ตอนเปิดมา Fiori จะมีความเป็น fruity สูงกว่า เพราะฉะนั้นตอนเปิดก็เลยอาจจะไม่ได้คล้ายมากค่ะ ราคาของ Intense Line ก็จะสูงกว่ารุ่นลายธรรมดานะคะ สามสิบมิลลิลิตร เก้าสิบแปด เหรียญค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสำหรับเพื่อนๆที่เมืองไทยสามารถไปเช็คที่ jo malone dot co dot th ราคาได้นะคะ หรือว่าจะซื้อจากที่นั่นก็ได้นะจ๊ะ ข่าวดีค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เวลาบ่ายสามโมงเย็นนะคะ นุ้ยจะมีไลฟ์ค่ะ พร้อมกับ member เพื่อนคนไหนสนใจเนี่ย ก็สามารถมาจอยกันได้นะคะ topic นี่ดูสนุกสนานมาก เพราะว่านุ้ยให้น้องๆเนี่ย brainstorm กันเข้ามาหนึ่งอย่างก็คือ นุ้ยจะรีวิวน้ำหอมที่นุ้ยไม่เคยรีวิวมาก่อนที่อยู่ในกลุ่มนุ้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมมาจอยกันนะคะ พอเวลาผ่านไปสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยความเป็นถั่วอัลมอนด์อาจจะลดลงและในที่สุดมันก็จะหายไปค่ะ ความมันๆในในช่วงแรกที่นุ้ยรู้สึกนะคะ แต่ว่าความเป็นวานิลาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นมะลิซ้อนกับกระดังงาจะเป็นเหมือน blend รวมๆอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรเด่นออกมา แต่วานิลาจะค่อนข้างชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นสุดกลิ่นสุดท้ายเนี่ยจะออกแนวเหมือน warm vanilla ที่เด่นออกมา แล้วความเป็น floral จะอยู่ข้างหลังอมเปรี้ยวนี่จะอมเปรี้ยวเบาๆ เพื่อเพิ่มมิติไม่ให้เลี่ยนเกินไปเท่านั้นเองค่ะ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างออกแนวอุ่นแล้วก็หนักชัดเจนนะคะ ขนาดนุ้ยอยู่ในที่หนาวๆเนี่ยนุ้ยยังรู้สึกว่าชัดเลย เพราะฉะนั้นเมืองไทยน่าจะเป็นกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเหมาะกับการใช้ไปออกงานตอนกลางคืน หรือว่าที่อากาศเย็นๆค่ะ และความฟุ้งกระจายส่วนตัวเนี่ยหน้าหนาวนุ้ยยังรู้สึกว่าเขาฟุ้งค่อนข้างดี อาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าฟุ้งให้นุ้ยเนี่ยได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ติดผิวได้ดีเกิน แปด ชั่วโมงแน่นอน ถ้าเกิดสเปรย์บนเสื้อผ้านี่คือติดข้ามคืนเลยค่ะ ส่วนเรื่องความเหมือนอาร์มานี่สีฟิโอรี่ไหมช่วงแรกอาจจะไม่ได้ค่อยเหมือนนักนะคะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยสีฟิโอรี่อ่ะความเป็น fruity เขาจะลดลงแล้วก็ floral มากขึ้น พอยิ่งเวลานานอ่ะจะยิ่งมีความคล้ายกับกลิ่นนี้มากขึ้น เพียงแต่ว่าซีฟิโอรี่จะมีความโปร่งใสมากกว่า fruity มากกว่า floral มากกว่า Red Hibiscus เนี่ยจะมีความเป็นวานิลาอุ่นชัดมากกว่า ถ้าเกิดใครชอบซีฟิโอรี่นะคะนี่ก็แนะนำให้มาลองตัว Red Hibiscus เลยค่ะ มีสิทธิ์ที่จะชอบนะคะ คือซื้อไปนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าซ้ำซ้อนกันนะคะ สามารถใช้ซีฟิโอรี่ตอนเช้าได้ และใช้ Red Hibiscus เพื่อออกงานกลางคืนได้เลยค่ะ ตัวที่สองนะคะที่ออกมาใหม่ คือทั้ง สี่ ตัวนี้เป็น Limited Edition หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนุ้ยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองที่เคาน์เตอร์ Jo Malone เพื่อตัดสินใจว่าเราชอบเปล่า เพราะว่าถ้าหมดแล้วก็หมดเลยเนาะ Yellow Hibiscus นะคะโน้ตมีอะไรบ้างก็คือ Yellow Hibiscus ดอกชบาสีเหลือง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำ state ของฮาวายค่ะ ตอนที่นุ้ยอยู่ฮาวายเนี่ยก็คือจะเห็นดอกชบาทั่วทั่วเกาะเลยจริงๆ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยจะดอกใหญ่กว่าชบาบ้านเราเยอะเลย นอกจากนั้นมีกุหลาบ lime ก็คือมะนาวเขียวแบบบ้านเรานะจ๊ะ และ base จะเป็นมัสค่ะ อันนี้นุ้ยฉีดไว้ด้านนี้แล้วนะ ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นสดใสออกแนวมะนาว เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ คือเขาไม่ได้มะนาว bright แบบน้ำหอมทำนอง citrus อะค่ะ จะมีความ creamy หน่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Red Hibiscus เขาจะ มีความอบอุ่นมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่สดใส เพราะว่ามีความเป็น citrus สูงกว่าด้วยนะคะจะออกแนวสดใสดูเด็กกว่า หรือว่าจะใช้เป็นสำหรับตอนเช้าอะไรทำนองนี้ที่ยังให้ความรู้สึกสดชื่น ความเป็นดอกไม้ของเขาเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้สีขาวค่ะ อันนี้จะออกแนวดอกไม้สีขาวมากกว่าค่ะสำหรับรุ่น Yellow Hibiscus นะคะ ก็คือจะอยู่ในลายธรรมดา เพราะฉะนั้นราคาเขาก็จะถูกลงมาที่อเมริกานะคะ สามสิบ มิลลิลิตร เจ็ดสิบสี่ เหรียญและ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญค่ะ ที่เมืองไทยไปเช็คที่เว็บไซต์ jo malone dot co dot th ได้นะคะ กลิ่น Yellow Hibiscus นะคะ บนผิวนุ้ยเนี่ยจะค่อนข้าง musky มากกว่าบนผ้าค่ะ เพราะฉะนั้นนุ้ยยิ่งแนะนำให้เพื่อนๆไปลองเลยนะคะ เพราะว่าเวลากลิ่นที่ develop ต่างกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ความชอบเราต่างกันก็ได้ ถ้าบนผ้าเนี่ยกลิ่นเขาจะดูสดใสมากกว่าค่ะ พอกลิ่น musky เพิ่มขึ้นแล้วบางทีก็อาจจะให้ความรู้สึกเหมือน soapy แบบฝุ่นๆ แป้งๆ ผสมกันอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้กลิ่นเนี่ยความสดใสลดลง แต่ว่าพอเทียบกับ Red Hibiscus แล้วเนี่ยยังไง Yellow Hibiscus เนี่ยก็ยังดูสดใสเบากว่ามากเลย ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ความเป็น citrus เนี่ยมันจะลดลง อืม แล้วก็จะมีความเป็นกุหลาบเบาๆขึ้นมา คือเนื่องจากกลิ่นนี้มันไม่ใช่กลิ่นที่กุหลาบนำอะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนดอกไม้รวมๆ แต่จะรู้สึกได้ว่า เอ้ย มันมีความเป็นกุหลาบหน่อยๆ แบบกุหลาบออกแนวน่ารักน่ารักอะค่ะ กับดอกไม้บางอย่าง ซึ่งก็น่าจะเป็น Yellow Hibiscus บวกความเปรี้ยวอมหวาน ซึ่งยังชัดเจนอยู่นะ ความเปรี้ยวอมหวานเนี่ย มันทำให้นุ้ยรู้สึกว่าเหมือนดมดอกไม้ที่มีความเปรี้ยวอมหวาน ไม่ใช่เราดมผลไม้ที่เปรี้ยวอมหวาน หรือว่าดมดม citrus ที่เปรี้ยวอะค่ะอ่าบอกบรรยายไม่ถูก เพราะล่าสุดเนี่ยเพิ่งดม Diptyque Odorata นะคะอ่าเดี๋ยวน่าจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลิ่นที่คุณแป้งออนจิลาและดีเจนุ้ยชอบมากๆ อันนั้นนะก็คือดมแล้วจะรู้สึกเลย เอ้ยนี่มันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่เปรี้ยวอมหวาน ไม่ใช่ fruity หรือว่า citrus อันนี้ก็จะออกในทำนองนั้นเหมือนกัน แต่ว่าคนละโทนนะคะกลิ่น Yellow Hibiscus เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นก็จะออกในทำนองนี้ตลอดออกแนวดอกไม้เปรี้ยวอมหวาน ถ้าถ้าให้เข้าใจง่ายคือเป็น floral citrus ค่ะ แต่เป็น floral ที่ไม่ใช่ทำนอง white floral นะคะ สำหรับคนที่กลัว white floral เนี่ยนุ้ยคิดว่าก็น่าจะโอเคกับกลิ่นนี้ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดใสเหมาะกับ spring summer มากๆเลยอะ่ะ และถึงแม้ว่าจะอยู่ในลายธรรมดาไม่ใช่ลาย intense เนี่ย แต่ติดผิวนุ้ยได้ค่อนข้างดีเลยนะ ก็คือได้ถึง แปด ชั่วโมง เพียงแต่ว่าเวลาเราเทียบกับ Red Hibiscus แล้วอ่ะ กลิ่นนี้มันจะชัดเจนกว่าเท่านั้นเอง กลิ่นนี้เขาจะออกแนวเบาๆ แล้วก็ฟุ้งเบาๆ คือบางทีอาจจะได้กลิ่นขึ้นมาบ้าง ถึงแม้ว่าเหมือนกับว่าเขาจางไปแล้วก็ตาม ยิ่งถ้าสเปรย์บนผ้าเนี่ย กลิ่นจะฟุ้งขึ้นมาเบาๆเรื่อยๆ แต่ว่ายังสุภาพมากพอที่จะใช้ไปทำงานหรือไปโรงเรียนได้นะคะ ให้ความรู้สึกเด็กสดใส Summer นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเด็กเกินไป เพราะฉะนั้นจริงๆเราใช้ได้ทุกรุ่นทุกวัยเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้ารู้ว่าเพื่อนคนไหนชอบ Jo Malone เหมือนกันเนี่ย กดแชร์ไปให้เขาได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ นุ้ยตัดสินใจว่านุ้ยคงจะแบ่งคลิปนี้เป็น สอง คลิปค่ะ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปกลิ่นนาชิกับ Frangipani และนุ้ยจะมาบอกว่าในสี่กลิ่นนี้นุ้ยชอบกลิ่นไหนมากที่สุดค่ะ เรามาต่อกันที่ Yellow Hibiscus นะคะ อย่างที่นุ้ยบอกว่ากลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้าง musky บนผิวนุ้ย ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะ musky ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้กลิ่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกับบนผ้าบ้าง คือบนผ้าเนี่ยมันจะดูสดใสกว่านั่นเอง ซึ่งนุ้ยชอบกลิ่นบนผ้ามากกว่า เพราะว่ามันทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นโปรดอันนึงที่นุ้ยเคยมีอะค่ะ ก็คือกลิ่น lemon tart เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ต้องไปลองด้วยตัวเองนะจ๊ะ และถ้าเพื่อนๆเป็นคนรัก Jo Malone นะคะ นุ้ยเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกลิ่นล่าสุดก่อนหน้านี้นะคะ กลิ่น Scarlet Poppy ค่ะ เป็นหนึ่งในกลิ่นที่นุ้ยชอบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็ดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี สอง กลิ่นนาชิกับ Frangipani ค่ะ บ๊ายบาย